ต้องครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ
ครับไม่มีครับ
เข้ามาดูกันนะครับ
แค่เป็นของใช้ประจำวัน
อือฮึ
นะครับอุ้ย เป็นฟองน้ำนะครับ ลูกสีม่วงลูกหนึ่งนะครับ
อือฮึ
คราวนี้ผมจะกำไว้อย่างนี้
ครับผม
ใช้นิ้วตัดเข้าไปอย่างนี้
อ่าฮะ
นิ้วแทนมีดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตัดไปอย่างนี้
เอ้ย
จะออกมาสองลูก
เฮ้ย
น้องแบท เนียบมากเลย
ตรวจเช็คดูได้ครับ
อ่ะป๊อกลองอันนี้ตัด
ลองตัดดูก็ได้ครับ
รับก่อนดีรับก่อน
ไม่คม
งั้นไม่ได้ครับ คราวนี้ผม
อ๋ออันนี้
อีกสองลูก
น้องครับ
สองลูกไว้
คือพี่ป๊อกเนี่ยคือนิ้วทื่อเหมือนสมองอะครับ
ไม่ถูก
ดูมายากลหรือหลอกด่ากันเนี่ย
กลวงไม่ถูก
ผมฝากสองลูกไว้ในนี้นะครับกำไว้แน่นๆนะครับผมจะหยิบฟองน้ำล่องหนขึ้นมาลูกหนึ่งนะครับ
สีอะไรครับ
ล่องหนครับ
สีม่วงครับ
สีม่วงนะครับ
ผมจะยัดใส่เข้าไปนะครับ
อ่าฮะ
ช่วยแบมือบนโต๊ะหน่อยครับ
เฮ้ย มี3ลูก โอ้โห
ซ่อนไว้
เห็นไหมครับป๊อกก็เล่นกลได้ครับ คราวนี้ผมจะเอาลูกแรก
เก็บ
ใส่ในกระเป๋า ลูกที่สองใส่ในมืออย่างนี้นะครับ ลูกที่สามใส่ในกระเป๋า
ใส่กระเป๋า
ครับ
ในมือเมื่อกี้
มีลูกเดียว
มีลูกเดียวเหรอครับ
ครับ
เดียว
อ๋อลืมไปว่าในกระเป๋าอีกสองลูกมันวิ่งกลับเข้ามาแล้วครับ
เป็น3ลูกเลยนะฮะ
คราวนี้เอาใหม่อีกทีหนึ่งเอาลูกแรกใส่ในมือ
ใส่มือนี้
ลูกที่สอง
ใส่กระเป๋า
กระเป๋า ลูกที่สามใส่ในมือ ในมือมีกี่ลูกครับ
เอา
สองเห็นกระตาเห็น
สองลูก
อ๋อ เผอิญผมหยิบมาอีกลูกแล้วปลาใส่เข้าไปมันเลยเป็นสามครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโกงนี่หว่าเฮ้ยโกงอ่ะโอ้ย
โกง
คราวนี้ เอาใหม่เอาอีกทีหนึ่งนะครับผมจะเอาสองลูกนี้ ใส่เข้าไปในมือช้าๆอย่างนี้นะครับแล้วเอาลูกนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋า
ใส่เหลือสองลูกนะอย่าโกงอีกนะมีสองลูก
ผิดครับไม่มีเลยครับ
เก่งมากคือน้องแบบนี้มีความเชี่ยวชาญทางด้านการใช้นิ้ว
มีอะไรโชว์อีกไหมครับมีอะไรอีกไหมครับ
อ๋อวันนี้
เอามาเล่นแค่นี้สนุกสนาน
ไม่แล้วพวกนี้ครับ
เอามาโชว์เฉยๆครับ
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนครับ
เรามีสตังค์ด้วยอุ้ย
เห็นเงินไม่ได้เลยนะครับคุณป๊อก
นี่